เห็ดปวกจ้าพี่น้องนี่ซาซื่นเคี่ยแล้วมันหัก ยังน้อยๆเลย นี่ ไผจื้อได้เนาะไผติดตามแรกๆนะแต่คลิปที่ซาซื่นมาเก็บกับบาตุนปีแล้วนี่ ว้าว ยังน้อยๆเลยโอ้ย เห็ดทางนี้นะมันยังน้อย ซาซื่นมาบ้านหอยม่วงเลยเด้อพี่น้องมาคำว่านี่ คันบ่เขี่ยก็บ่เห็นเด้นี่ พี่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 อุ้ยปลายหักซะบ่ ว้าวพี่พี่พี่ทุกคน เดี๋ยวมาเห็นทางพี่ เดี๋ยวไปเห็นทางผู้มาพี่ทศ
อืมน้อยเนาะ
จะเป็นคนเก็บเสียมนี่ซับ ซับแล้วก็ง่ายขึ้น ยังน้อยๆค่อยเขี่ยมันหักเดี๋ยวจะเห็น
อะไรบ่
อุ้ยมันเสียเจ้าก็เก็บดีๆสองมือ
แบบไหน
โอ้ย
นี่
นี่จะเห็นอยู่ดอกเห็ด จุบลง งัดขึ้น
อืมหลายเลย
อ่ะพี่พี่ มันมีอีกนะนี่ เดี๋ยวเร็ว โอ้แทนใจเลย พี่ ง่าย อย่าเลิกร้ายให้ง่ายกับมันหอดหัวปวก ง่ายคือแบบให้มันแตกนะ บ่เจ้าบ่ส่วนไปแต่พี่ไก่ก็ได้มันสิหอดหัวปวก มาเด้อทุกคนเก็บเห็ดอื้อ สบายดีจ้าสบายดีเบิดสู้ขู่สู้คนสบายดีตอนเช้ายินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องสาวหวานชื่นเด้อพี่น้อง อือฮึ เจ้าถ่ายมาสักข่อยสิเก็บ ยังน้อยๆนึงพี่น้อง เฮาเอาเด้อเนาะคันเฮาบ่เอากับผู้อื่นสิมาเอาคือเก่า โอ้ยน้อยโพดต้น คันเฮาบ่เอาผู้อื่นมาเห็นก็เอาคือเก่าอันนี้เขาสิรู้ว่าห้อยเฮาเอาเห็ด มาเหงานี้ใหญ่แน่ โอ้โหลูกไว้นะตัวใดมันมา ถอยหลังว้าว ตอนที่เฮาเก็บปีกไก่นี่หลายๆนะเนาะ สาวซื่นคือสิอยู่บ่ได้เบิดมื้อนี่ ยับเข้ามาใกล้ๆนี่ อยากแก่นไปไส
ย่างไปทางหน้า
มันยังจูมอยู่เห็ดนะพี่น้อง คิดว่ามันสิบานคือทางบ้าน หาผัดเลาะเข้ามาผัดบ่ได้เคลียร์ซ้ำ เห็ดไข่หลอดเหลือมาฮอดเฮาเสย โอ้ยสลาแล้วทุกคน เอาไว้ให้เป็นอะไรอยู่นี่เนาะ เห็ดข่าก็เอาเด้อทุกคนมันอืดมัน ย่านมันบ่ได้ พอแล้วพี่น้อง เดี๋ยวสิเอิ้นมาต้น ต้น ต้น มานี่ มันใกล้เที่ยงคนพี่น้องสิบ่ได้เว้าดังอีกแล้ว กำลังอยากบานแล้วตัวนี้นะ แต่ว่างามๆเลย ดอกน้อยเนาะเฮ็ดอยู่พี่ คนหาก็หลายหลายแซวๆอยู่ เดี๋ยวสิเปิดออกให้เบิ่งเด้อทุกคน โอ้ยหมดงามหลายหลาย โอ้ยหมดงามกัดจ้า เหลือม ว้าทุกคนสังเกตหางหมดงาม ไต่ขึ้นฮอดหัวมัน ต้น เสียมกับบุกทุกคน ปาดขายาวอะไร
แต่เป็นดอกน้อยเนาะ
มามามา แป้งไม่ใส่
นี่ไปทาง
ฮะ
ไปไป
ไปก็ไป
พอดีแล้วปะ
สิบ่ได้เว้าดังเด้อทุกคน ย้านมีมือที่สาม อ้ายหมานหมานนะพี่น้อง งามอะไรเนาะ นี่แหละสาวซื่นอยากเก็บแบบนี้แหละ มันพอดีงามซะเนี่ย โอ้ย หมดงาม หมดงามกัด เห็นไหมมา ใกล้ๆนี่ ดอกเงาเดียวแม่นบ่ เขาเจ้าเลาะไปเบิดเลยทางใดก็เฮาสิเลาะไปไสซะ
เราต้องงมลงเข้าไปแล้ว ไปหากันเถอะ
ไปทางใดก็พ้อตั้งแต่คน บางทีนี่ก็พ้อคนเก็บเห็ดแต่ว่าบ่กล้าญาดเขาเจ้า เขาเจ้าเฮ็ดคือบ่ได้เก็บนี่แม่แท้เซาซื่นเห็นอยู่
เดี๋ยวนะมันไป
คนมาอีกแล้วพี่น้องคน หวานมะเงานี่สองดอก สี่ข้างนะยังกิน
โอ้ ใส่แล้ว โอ้ยกูเครียดจังเด้
อืมบัง
คนก็พอคนเซลๆแล้วน่าจะสิเต็มกระตาบ่
เออ
ว่า
นั่นแหละ
เอ้าอย่าพามาใกล้ๆ
ตาจะบ่ดีแล้วแบบนั้นนะ
จุ่มหนึ่งได้เขาเก็บในจุ่มนั่นเลยเลาะมา
ฮะ
เขาเก็บจุ่มทางหลังนั่นแหละ
โอ้ยน่ะกูหลอกมาเนี่ยตาแตกยังเห็น
<laughs>
ฮะกูมาใช่นี่
บ่เห็นเฉยบ่
ได้เขาเอาในขางโพนเห็ดไข่เลย
เออหอยเนาะ นี่ญาติบริแก่โว้ย
<laughs>
กำลังว่าสิเลาะเมื่อไปทางใดกะ
กูตาแตก
โอ้หมดงามหุไหม
กายเฮ็ดได้จั่งใดบ่
อย่ามา
เฮ้ยสาอันนี้บ่
เออ
<laughs>
หมดละ ในห้างหมดงามมันโอ้ตอนมันไต่ขึ้นกระโตค่อย ป้าถูหมดงามพี่น้อง ต้นมันงามผมเห็นอะไร
ทาง
บ่อนนี้ได้บ่อนที่ข่อยเก็บสิบกว่าดอกบ่อนข่อยมาผู้เดียว เก็บลำเขาเจ้า แล้วผู้เก็บวังใด ผู้ใดพี่พี่พี่ตัวเด็ก ค่อยเด้อ เออเดี๋ยวซ่า
อืม
จุ่มกันนี่นะแต่บาป ค่อยเก็บลำก่อนเขาเจ้าไปมันยังจุ่มบางคนก็บ่เห็นนะ เห็ดไข่ไผบ่เอา เออเอาแต่เห็ดปวกเห็ดไข่เป็นแปลน เออมาถ่ายรูปลูกใกล้ๆ
มุมเด้อ
เอาละเอาละ โอ้ย เราเอาแต่เห็ดปวกแล้วเห็ดปวกหลายเลย
เราหาเห็ดไข่แต่เราบ่เห็น
เราปลาเห็ดไข่ไปให้เรา บ่ละดอก ล้ำเขาเจ้า โอ้ยเราคือเก็บบ่คักเนาะ ปลากระตาเลยเราบักใหญ่ถึงบ่
จนเต็มเลยบ่
โห กระตาลีบักใหญ่เลย ไผเลย
พองน้อย
ฮะ
พองน้อย
เออ อือเราเก็บบ่คัก แต่ว่าในหันก็เราเห็นไว้แล้วเรา แบบย่างอ้อมอยากให้ซุเฮาไปแต่เจ้าซุเฮาก็ท้อ
อืม
นี่ทุกคนหมานเสยเนาะ แล่นหันแล่นหนี พี่ๆนะ ถ้ามันสั่นเจ้าก็พักผ่อนเนี่ยเจ้าจังมาเนาะ สาววันกับยายรุ่นนี่สงสัยหมานอยู่เด้อสุเพิ่นไปส่องแม่ลูกนี่ พี่ๆ เนี่ย เราเหยียบ เราหาบ่คู่เหงาพี่น้องผู้เลี้ยวไปเหงาผู้ก็เห็น แสดงว่าหมู่ใหญ่อลิสุเฮาเก็บก็ได้หลายเติบเนาะ จุ่มงามแฮงเลยเลยไปสั่นเลย เสียมใหม่มานเว้ย เสียมก็ใหม่ เห็นอีกแล้วพี่น้องบอนเขาเจ้าเก็บแต่ว่าเขาเจ้าเก็บบ่เบิด อืมมันก็เป็นตาหาลำอยู่ขนาดนี้ สะเสื่อนเขี้ยอะไรมันหัก ต้องน้อยๆนี่ ห้อยเขาเจ้าเก็บ
โอ้ยเราเก็บ
เราแวงคนกับปานนั้น
ไปไปแล้วคน
เขาคอยหาเลาะเมื่อเนาะลงหัวอยู่
อืมลองไป
คนกำลังลงหัวเลย แล้วเก็บแนวไหนวะเจ้าอันประจำสีแดงนะเพิ่นประจำสีขาวทั้งเหลืองอะ
อืม
มันจังบ่เหมาะต่อคลิป นี่มันก็เป็นตาหาลำเนาะห้อยเขาเจ้าเก็บพี่น้อง แต่เงิดอยู่เขาเจ้าคือเก็บบ่เบิดนี่แหละเอามากระตานะมาค่ะพี่ มันอยู่พื้นใบตอง นี่เห็ดเฮา บานก็ยังบานแข็งบานงามเด้อทุกคน แซดกับสวรรค์อยู่ว่าเพิ่นน่ะบ่ได้พี่น้องคนหลายว่าซั่น คันสิชวนเพิ่นมาหาพี่บ่อุ้ยงามกระดอก ดอกเดียวตั้งคกมกอยู่ ตัวยังน้อยก็มีได้ทุกคนหมู่เดียวกัน พี่ ข้อยย้านเขาไปสะเขี่ยอันลำบ่อนเฮาเก็บ บ่อนทับอีทเนี่ยต้นมันยังน้อยแฮงอัน ตั้งมานะลีพี่น้องย่างไปทางใดก็พ้อตั้งแต่เห็ด แต่ว่า ในนี่นะบ่อน มันไกลๆบ่อนเก็บบ่อนกี้นี่ล่ะ มันย้ายไปเรื่อยๆเนาะป๊าดโถ อยากพ้ออันผู้เดียวเด้เนาะตอนเขาบ่ทันเก็บนี่คือสิได้ประมาณสองกะตาสามกะตาพู้นแหละเบิ่งห้อยเขาเจ้าเก็บ เอิ้นบ่ต้นนะพี่น้องเอ้ยโอ้ยจิ้มก็ง่ายมันบ่ขึ้นนะนี่นะเออ เพื่อสิมาคันแม่นมีคนแถวใกล้นะเขาจะเอาเบิดมาญาดเบิด เออ อ้าย เอาๆจิ้มหลังก่อน
แล้วมึง
พี่ ค่อยหาลำไปนี่นะเฮาให้เขาเจ้าไปเอาก่อนรถเฮาสิท่าลำ อืม ง่ายก็ง่ายโพดง่ายโพด ห้อยเขาเจ้าเก็บพี่น้อง แต่ห้อยเขาเจ้าหักออกแต่ดอกมันบานมันแต่ดอกจูบมันนะหักกระโพ้นจะมันออกแบบใด นี่ยังดอกนิดๆหนึ่ง ว่าสิเฮ็ดด้ามเสียมใหม่คือสิบ่ได้เฮ็ดดอกย่าก็โทรมาพี่น้อง
อืม
ที่พ้อกันบ่อนทำอิฐนะย่าแก่น เลาพ้อเห็ด เลาว่าสิเอิ้นไปเก็บเห็ดแต่อยู่ไกลกัน เลาว่าสิเอิ้นไปถ่ายคลิป ใครแต่เฮากับพ่อเนาะ เราสงสัยเราหลอกไปทางคำเตยอะลิ เราว่าเราเคยเก็บทางนั้น ยังน้อยๆเฮาก็พอ เฮ็ดเฮาก็ได้บักหลายเติบเลยเนาะพี่น้องแต่ก็ มาต้นยังเห็นเฮ็ดอีกโอเคทุกคนเดี๋ยวเราสิถ่ายเป็น อี พี สองเด้อเนาะเพราะว่าคลิปนี้มันก็ยาวแฮงไง โอเคจ้าเดี๋ยวถ้าเบิ่ง อี พี ต่อไปเด้อพี่น้องถ้าเบิ่งแหน่เด้อเนาะ